สวัสดีค่ะ อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะลูกค้า วันนี้พามาชมรถ พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า สีของเราเป็นสีดำเงานะคะ สีดำเงา คุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือ มีความยืดหยุ่นไปกับการใช้งานนะคะ ลูกค้า สีดำเงาเขาจะไม่แตกลายงานะคะ อาจจะบางไปตามอายุการใช้งานแค่นั้นเองนะคะ ลูกค้า รถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ 2,790 บาท จบครบทุกขั้นตอนนะคะ เราถอดล้อพ่นดุมให้นะคะ ลูกค้า เราไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ถอดล้อพ่นดุมให้เราไม่ได้บวกตังค์เพิ่มนะคะ ลูกค้า เราถอดล้อพ่นดุมให้ทั้ง4ล้อนะคะ เราถอดล้อพ่นดุมให้ทั้ง4ล้อนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการพ่นท่อไอเสียนะคะ แจ้งช่างหน้างานได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่แจ้ง เราจะไม่ได้พ่นท่อให้นะคะ เราจะเก็บท่อไว้ให้นะคะ ลูกค้า เราจะไม่พ่นท่อนะคะ 2,790 บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ลูกค้าจะได้งานสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ สีของเราเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าคุณสมบัติพิเศษของสีดำเงาก็คือมีความยืดหยุ่นไปกับการใช้งานนะคะ สีเขาจะไม่แตกไม่ร่อนนะคะ ลูกค้าไม่ร่อนแบบว่า ไม่แตกลายงานนะคะ ลูกค้าอาจจะหลุดบ้างนะคะ ลูกค้า ตามอายุการใช้งานเนาะแต่ว่าเรารับประกันให้ลูกค้า2ปีเต็มนะคะ รับประกันให้2ปีเต็มนะคะ สีมีปัญหา ลูกค้านำรถเข้ามาที่อู่ได้เลยนะคะ ลูกค้าเราเคลมให้ฟรีนะคะ เราเคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า เราพ่นให้ลูกค้าเต็มพื้นที่เลยนะคะ ลูกค้าในราคาเพียง 2,790 บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ลูกค้าจะได้งานสวยๆเนียนๆงานเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ งานเต็มพื้นที่นะคะ ลูกค้าเป็นงานเต็มพื้นที่นะคะ งานเต็มพื้นที่ลูกค้าจ่ายเพียง 2,790 บาทจบ ครบทุกขั้นตอนนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะ ชัยภูมิ ขอนแก่น บุรีรัมย์ สุรินทร์ก็มีลูกค้า มาทำนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ 0886303282 นะคะ ลูกค้า อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิส สาขานครราชสีมานะคะ ลูกค้าจะได้งาน เต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะลูกค้า เป็นงานเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ่ายเพียง 2,790 บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าเราถอดล้อพ่นดุมให้นะคะ เราถอดล้อพ่นดุมให้ทั้ง4ล้อนะลูกค้าไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะคะ ล้างหมักน้ำยาให้นะลูกค้า เราล้างหมักน้ำยาขจัดคราบสกปรกฝังแน่นให้นะคะ ลูกค้า อย่าปล่อยไว้นานนะคะสำหรับคันนี้สนิมก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้า สนิมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ลูกค้า เลือกที่จะ พ่นกันสนิมกับเรานะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจ เข้ามาพ่นกันสนิมกับเรานะคะ ลูกค้างานลูกค้าจะได้งานเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ สวยดำเงานะลูกค้าดำเงาเรียบเนียนไปกับผิวเดิมนะคะสำหรับตัวเลขแชสซีนะคะ ลูกค้า เหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขแชสซี ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวเลขแชสซี สีของเรามันไม่ได้หนามากนะคะ ที่ขนาดจะว่าจะปกปิด ตัวเลขนะคะ ตัวเลขยังใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มีลูกค้าหลายท่านที่ บอกว่าปิดตัวเลขให้ได้ไหม เดี๋ยวกลัวแบบจะไปขูดไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ลูกค้าไม่มีปัญหานะคะสำหรับตัวเลขแชสซีนะคะ ก็ยังมีลูกค้าหลายท่านที่ยังสอบถามเข้ามานะคะ ว่าพี่ต้องล้างรถไปก่อนไหม ไม่ต้องนะคะ ลูกค้าเรามีขั้นตอนล้างหมักน้ำยาขจัดคราบสกปรกคราบฝังแน่นให้นะคะ ลูกค้า เรามีขั้นตอน อัดฉีดน้ำเปล่านะคะ ลูกค้ารอบแรกนะคะ หมักน้ำยา ขจัดคราบฝังแน่นนะคะ แล้วก็ล้างอัดฉีดน้ำเปล่าอีกรอบนึงนะคะลูกค้า แล้วก็เราจะทำการเป่าแห้งนะคะ เป่าแห้งเสร็จเราจะคลุมผ้านะคะ ลูกค้า คลุมผ้าแบบนี้นะคะ คลุมผ้า คลุมผ้า คลุมอะไหล่ ถ้าสมมติลูกค้ามีอะไหล่แต่งนะคะ เราจะคลุมอะไหล่แต่งให้นะคะสำหรับรถคันนี้ก็เดิมๆเราก็สามารถพ่นได้เลยนะคะ ลูกค้า เราพ่นให้ลูกค้าเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สวยเรียบเนียนไปกับผิวเดิมนะคะ ลูกค้าจะได้งานสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ จ่ายเพียง 2,790 บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ลูกค้า 2,790 บาทจบครบทุกขั้นตอนนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะ 0886303282 ขอบคุณค่ะ